มะนาวครับ เป็นยังไงบ้างสบายไหมครับ
สบายค่ะ
ผมนวดให้คุณนะครับคุณนวดตรงนี้นะครับ
มะนาว
พี่ฟีฟ่า พี่มาได้ไงคะเนี่ย
เอ่อพอดีว่าพี่อยากจะซื้อรถสักคันน่ะแต่ว่าเงินของพี่ยังขาดไปห้าแสนบาท ไม่รู้ว่าแกพอจะสะดวกไหม
อืมห้าแสนบาทเหรอคะ อืมอ๋อ ตอนนี้หนูพอมีเงินสดอยู่ห้าแสนบาทอยู่พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่เอาเงินนี้ไปใช้ก่อนนะคะ
ขอบใจมากเลยนะมะนาวถ้างั้นพี่ขอตัวไปก่อนนะ
ค่ะ
มะนาว เขาไม่ใช่พี่แท้ๆของคุณสักหน่อย ทำไมคุณต้องให้เงินเขาเยอะแยะขนาดนั้นด้วย
เอาเถอะนายังไงเราก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน และที่สำคัญตั้งแต่เด็กเราก็โตมาด้วยกัน
มะนาวครับ นี่เป็นลูกพลับจากเมืองจีน คุณลองชิมดูนะครับ
ได้ค่ะ
อ่า
มะนาว
อ้าว พี่ฟีฟ่า พี่มาหาหนูถึงที่บ้านเลย พี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
อืม มะนาวคือพี่รู้สึกว่าบ้านหลังที่พี่อยู่เนี่ยมันเล็กเกินไปอ่ะ พี่ก็เลยอยากจะย้ายมาอยู่บ้านของแกนะ
ฮะ จะ จะย้ายมาอยู่ที่นี่เหรอคะ
โถมะนาวแกก็ลองไปดูบ้านของพี่สิทั้งเล็กทั้งเก่า แล้วแกก็ลองดูบ้านของแกออกจะใหญ่โตโมโหลานซะขนาดนี้
เอ่อแต่ว่า
แต่ว่าอะไรอีกล่ะ นี่ แกยังเห็นฉันเป็นพี่ชายของแกอยู่หรือเปล่า
โอ้ยพี่ฟีฟ่า พี่พูดอะไรของพี่เนี่ย ทำไมพี่จะไม่ใช่พี่ชายของหนูล่ะคะ
อืม งั้นก็ดี ถ้าเกิดว่าแกไม่สะดวกให้ฉันย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านของแกเนี่ยแกก็เอาเงินมาให้ฉันสิ ฉันจะได้เอาเงินเนี่ยไปซื้อบ้านหลังใหม่แทน
งั้นเอาแบบนี้นะคะ เงินค่าสินค้าของบริษัทก็เพิ่งโอนเข้ามาพอดีเลย ฮะ ในบัตรใบนี้มีเงินอยู่ห้าล้านบาท พี่ก็เอาไปซื้อบ้านก่อนนะคะ
ขอบใจมากเลยนะมะนาว น้องสาวของพี่คนนี้เนี่ยดีกับพี่ตลอดเลย ไม่เคยทำให้พี่ผิดหวัง อ๋อใช่สิ พอดีว่าพี่มีธุระงั้นพี่ขอตัวกลับก่อนนะ
ค่ะ
อ๋อใช่สิ มะนาว พี่ลืมเรื่องนี้ไปเลยอะ
เรื่องอะไรเหรอคะ
พี่รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย สายตาของน้องไม่ค่อยดีนะ พี่ก็เลยตัดแว่นมาให้น้องอันหนึ่ง อ่ะ เก็บไปใส่สิ
ค่ะ
มะนาว สายตาของคุณก็ปกตินี่ทำไมเขาต้องตัดแว่นให้คุณด้วยล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นี่มะนาว ผมขอเตือนคุณไว้เลยนะ พี่ชายของคุณคนนี้เนี่ย คุณต้องระวังเขาไว้ให้ดี มาแต่ละครั้งเนี่ย ก็แค่มายืมเงินคุณก็แค่นั้นแหละ สงสัยคงเห็นว่าคุณเป็นธนาคารหรอกมั้ง
ตั้ง ถึงแม้ว่าพี่ฟีฟ่าเขาจะไม่ใช่พี่ชายแท้ๆของฉัน แต่ว่าตั้งแต่เด็กเนี่ย เราสองคนก็โตมาด้วยกัน ถ้าเกิดเขามีปัญหาอะไร คุณจะไม่ให้ฉันไม่สนใจเขาฉันทำไม่ได้หรอกนะ
อืมอืมอืมงั้นก็แล้วแต่คุณก็แล้วกัน อันที่จริงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวของคุณ ผมก็ไม่อยากเข้าไปยุ่งวุ่นวายด้วยหรอกนะ เฮ้ยใช่สิมะนาว ผมขอยืมบัตรของคุณมาใช้หน่อยได้ไหมครับ
อืม ได้สิคะ เดี๋ยวฉันหยิบให้นะ อืม อ่ะ นี่ไง นี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับมะนาว คุณเนี่ยทั้งสวยทั้งใจดีมากเลยนะครับ ใช่สิ พอดีว่าผมมีธุระเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะ
ค่ะ
เจ้านายคะ เจ้านายลองดูยอดเงินนี้ดูก่อนสิคะ โปรเจกต์นี้เรายังไม่ได้เงินทุนเลยนะคะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไหนลูกค้าบอกว่าจะโอนเงินให้เราภายในวันที่ยี่สิบไม่ใช่เหรอ
เจ้านายคะ บริษัทของคุณท็อปแจ้งมาว่าช่วงนี้บริษัทของเขาหมุนเวียนเงินไม่ทัน เขาก็เลยให้บริษัทของเรารอไปก่อนนะคะ
แต่ว่าที่บริษัทของเราก็ต้องใช้เงินทุนหมุนเวียนเหมือนกันนี่
ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณนพ พอดีว่าช่วงนี้ที่บริษัทของฉันมีปัญหานิดหน่อยอะค่ะ คุณนพพอจะมีเงินให้ฉันยืมมาหมุนก่อนไหมคะ
ช่วงนี้ผมก็ลำบากเหมือนกัน คุณลองไปยืมคนอื่นเถอะ
คุณนพฮัลโหลคุณนพคะ ฮัลโหลเฮล่าพอดีว่าช่วงนี้ที่บริษัทของฉันมีปัญหานิดหน่อยนะ เงินห้าล้านที่แกเคยยืมฉันไปก่อนหน้านี้ รบกวนแกโอนคืนมาให้ฉันก่อนได้ไหม
โอ๊ย ถ้าจะโทรมาถามเรื่องเงินอ่ะ ไม่ต้องโทรมาหรอกนะ ฉันยังไม่มีเงินคืนหนี้ให้แกหรอก
เฮล่าฮัลโหล ฮัลโหล
มะนาวครับ นี่คุณรีบร้อนเรียกให้ผมมาหาเนี่ยคุณจะให้ผมพาคุณไปเที่ยวที่ไหนหรอครับ
ตั้งคะ พอดีว่าช่วงนี้ที่บริษัทของฉัน เงินทุนหมุนเวียนไม่พอนะคะ คุณลองดูสิคะว่าคุณพอจะมีเงินให้ฉันยืมบ้างไหม
ฮะ มะนาวคุณอย่ามาล้อเล่นกับผมเลย อีกอย่างผมดูเหมือนคนมีเงินที่ไหนกันล่ะ
ตั้งคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณเคยบอกฉันไม่ใช่หรอว่าคุณรักฉันไม่ว่าฉันจะเจอปัญหาอะไรคุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือฉันเสมอ
ก็ ก่อนหน้านั้นผมก็แกล้งพูดให้คุณตายใจแค่นั้นแหละ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ผมจะกลับแล้วนะ
เออตั้งคะ
มีอะไรอีกล่ะ
คุณเคยบอกว่า คุณชอบรถของฉันมากเลยใช่ไหมคะ งั้นคุณก็เอารถของฉันไปก่อนสิ
รถคันนี้ก็ใช้ได้เลยนะเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมจะให้คุณยืมเงินก็แล้วกันนะ แต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยเราจะคิดยังไงกันดีนะ
ดอกเบี้ยงั้นเหรอ กับฉันคุณยังจะคิดดอกเบี้ยอยู่อีกเหรอ
นี่มะนาวสังคมสมัยนี้เนี่ยคุณยืมเงินที่ไหนเขาก็คิดดอกเบี้ยกันทั้งนั้นแหละคุณอย่ามาทำตัวใส่ซื่อหน่อยเลยนะ
ได้ ดอกเบี้ยคุณอยากจะคิดเท่าไหร่คุณก็คิดมาได้เลย
งั้นก็ดี แต่ว่าสัญญาปากเปล่าเนี่ยผมไม่เอาด้วยหรอกนะ งั้นคุณก็เขียนสัญญากู้ยืมเงินมาเลยสิ
สัญญากู้ยืมเงินงั้นเหรอ
อืม
โอเค ได้ เดี๋ยวฉันจะเขียนให้
ก็แค่เนี้ย
เดี๋ยวก่อน เอามานี่ ถ้าเกิดว่าแกเอารถของน้องสาวฉันไป แล้วน้องสาวฉันจะขับอะไร แกรีบใส่หัวไปซะ ไป มะนาว บริษัทของแกเกิดปัญหาใหญ่ขนาดนี้ ทำไมแกไม่บอกพี่เลยสักคำ
พี่ฟีฟ่าคะ คือว่า
มะนาว ตั้งแต่เด็กเนี่ย เราสองคนก็โตมาด้วยกัน พี่รู้จักนิสัยของแกดี แกเนี่ยชอบช่วยเหลือคนอื่น และจะพูดถึงแต่เรื่องดีๆ แต่พอตัวเองเจอปัญหา แกก็มักจะเก็บไว้คนเดียว ตอนนี้พี่มีเงินอยู่สิบล้านบาท แกเอาไปใช้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเงินไม่พอยังไงเนี่ย เดี๋ยวพี่จะหาทางออกให้แกเอง ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย พี่ขอตัวกลับก่อนนะ
พี่ฟีฟ่าคะ นี่ พี่เอาเงินเยอะแยะขนาดนี้มาจากไหนคะ
<laughs> ไอ้น้องซื้อเบื่อเอ้ย เงินทั้งหมดเนี่ย ก็เป็นเงินที่แกให้พี่นี่แหละ